จากแม่สวยถึงเวียงป่าเป้าถ้าคิดความไกลตามเส้นทางรถยนต์วิ่งก็ตกอยู่ราว33กิโลเมตรแต่อาศัยความช่ำชองชำนาญในการดั้นด้นระยะลัดป่าลัดเขาทั้งที่ค่อนข้างเสี่ยงอย่างมากกับการคอหักประกอบกับม้าพันเชียงตุงทั้ง3ก็ล้วนทรหดฝีเท้าเร็วเป็นลมกรดด้วยกันทั้งนั้นแผนกับสองไทยลื้อจึงเสียเวลาห่อเหยียดเพียง3ชั่วโมงกว่าเป้าหมายเขาคือไร่ยาสูบของพระชลัมเดชาที่ปรากฏขึ้นแลเห็นยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตาข้างหน้า ผู้ที่วิ่งออกมาเต้นแรงเต้นการอรับอยู่ปากทางเข้าไร่ไม่ใช่ใครที่ไหนแม่สาวจอมเฮี้ยวกับเด็กชายเปียกน้องบุญธรรมของหล่อนนั่นเองเฉพาะนายเปียกหรือนายชันชัยมีความตื่นเต้นลิงโลดเป็นพิเศษเมื่อได้เห็นม้าทั้งสามเหงื่อท่วมตัวน้ำลายฟูมปากบรรทุกบุคคล3คนที่ฝุ่นสีแดงขุ่นจับเกลอะตั้งแต่ปลายผมกระทั่งปลายเท้าวิ่งตรงเข้ามาเขาร้องถามพี่สาวเขาว่า สองคนที่มากับพี่แผนนี่แหละครับที่พี่เปียว่าเป็นพวกไทยหรือใช่เป็นพวกที่อยู่ตามภูเขาสูง ไม่อยากแต่งตัวเหมือนพวกอินเดียนแดงแฮะเปียกนึกว่าพวกนี้จะถือธนูควบม้ามีขนนกยาวๆปากหัวอย่างอินเดียนแดงเผ่าอาปาเช่ซะอีกเปียกอยากให้เขาร้องว้าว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 เราเอาลูกศรไล่ยิงพี่แผนจังเลยจะได้ดูพี่แผนควงปืนสู้แบบนายอำเภอไว้แอดเอิร์ฟ เรามันแก่การ์ตูนคาวบอยมากไปแล้วในเปียกเอ้าระวังเตรียมตัวเขามาใกล้แล้วอย่าลืมไอ้ที่พี่สอนไว้ออกเสียงชัดๆพูดช้าๆก็ได้ข้อสำคัญออกเสียงให้ชัดถ้อยชัดคำไว้ใจผมนะพี่เปียแต่เรื่องรางวัลอย่าแกล้งทำลืมเสียนะฮะ ม้าทั้งสามชะลอความเร็วลงแล้วเหยาะย่างเข้ามาใกล้เด็กชายเปียกกระโดดจนตัวลอยส่งเสียงตะโกนสุดลำคอร้องทักบุรุษที่ขี่ม้านำหน้าขบวนออกมา สวัสดีฮะคุณพี่แผนว่าแล้วก็หันมาชำเลืองหางตาดูแม่พี่สาวที่กำกับการแสดงอยู่ข้างๆแวบหนึ่งแล้วจึงกลับหัน สวัสดีฮะคุณพี่แผนเสร็จแล้วก็หันมาชำเลืองหางตาดูแม่พี่สาวที่กำกับการแสดงข้างๆแวบหนึ่งแล้วจึงกลับไปทางอาคันตุกะอีกครั้ง Come well my love come well ไม่ใช่แต่บ้าพี่สาวกระซิบในตาเขียวด้วยความฉุนอ๋อเอาใหม่ Welcome ครับ Welcome ตะกี้ขอโทษตะกี้เผลอไป Welcome my love welcome คราวนี้นายเปียกกงคอตะเบงเสียงเสียสุดฤทธิ์แผนเหวี่ยงตัวลงจากหลังไอ้สีนินแล้วเดินตรงไปตบหัวเด็กน้อยเล่นทั้งๆที่ขณะนั้นเขากำลังขำในใจเขาแกล้งทำหน้าบึ้งเพื่อล้วงตับตุ๊กแก ไม่น่าเลยคุณเปียกนานๆจะได้พบกันเสียทีมาร้องตะโกนด่าฉันเปล่าๆมีเรื่องข้องใจอะไรน่าจะพูดกันดีๆฮะ เด็กน้อยอ้าปากค้างในตาพองโตเป็นไข่ห่าน ผมไปด่าคุณพี่ที่ไหนกันฮะเอ้าก็ไอ้คำเวรกรรมอะไรที่ในเปียกร้องเมื่อกี้ภาษาทิเบตมันเป็นคำพูดสบประมาทกันตรงๆไม่รู้เหรออ้าวแล้วกันสิฮะผมจะไปรู้ได้ไงเล่าก็พี่เปียเป็นคนสอนให้ผมร้องพี่เปียสอนผมว่าพอคุณพี่ขี่ม้ามาใกล้ๆให้ผมร้อง welcome welcome my love ให้ชัดๆพี่เปียสัญญาว่าถ้าร้องแล้วจะซื้อปืนแก๊ปให้2กระบอกเลยแล้วเปียกรู้หรือเปล่ามันแปลว่าอะไรมันจะไปรู้ได้ไงคุณพี่ภาษาทิเบตผมไม่เคยเรียนนี่นาเด็กน้อยจอมยุ่งอธิบายหน้าตื่นปากคอสั่นกิริยาท่าทางไร้เดียงสาของนายเปียกทำให้แผนถึงกับต้องหัวเราะออกมา <laughs> ดีแล้วจำไว้คราวหน้าคราวหลังใครจ้างให้เปียกร้องตะโกนอะไรเปียกต้องรู้เสียก่อนคำนั้นแปลว่าอย่างไรแต่ไม่เป็นไรคราวนี้ฉันยกโทษให้เปียก แต่เด็กน้อยยังเต็มไปด้วยความงุ่นง่านความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาทำให้เขาเข้าใจว่าเขาได้กล่าวคำหยาบคายต่อผู้ที่เขาแอบบูชาอยู่อย่างเงียบๆทำให้เขาต้องหันควับไปทางพี่สาวคนสวยยังเอาเรื่องพี่เปียทำไมใช้ผมด่าคุณพี่แผนแต่บ้าพี่สาวตวาดหน้าแดงก่ำไปหมดเพราะความลับแตกออกมาคาหนังคาเขา เดี๋ยวเถอะฉันจะหยิกให้ขาเขียวเชียว หล่อนก็ฟัดก็เฟียดออกมาได้แค่นั้นแล้วความอายก็ทำให้วิ่งปลุดหนีเข้าไร่ไม่ยอมเหลียวหลังถูกกระนาบจากคุณพี่แล้วมีหนำซ้ำยังถูกเอ็ดเสียงเขียวจากพี่เปียเข้าอีกเด็กชายเปียก็หน้าเบพานจะร้องไห้ออกมาดื้อๆด้วยความใจเสียแผนต้องจับเขาโยนขึ้นหลังสีนินแล้วตัวเองก็จูงม้าแสนรู้เดินเข้าสู่ไร่ ระหว่างทางเขาปลอบลูกบุญธรรมพระชลำว่าอย่าตกใจไปเลยเปียกไอ้ที่ฉันพูดเมื่อกี้นะล้อเปียกเล่นต่างหากเล่าเปียกไม่ได้ด่าอะไรฉันเลยจนคำเดียวที่เปียกตะโกน welcome welcome my love น่ะมันไม่ใช่ภาษาทิเบตหรอกก็พี่เปียสอนให้ผมร้องอย่างนั้นนี่ครับเด็กน้อยยังหน้าเบหน้าซีดอยู่อย่างเดิมถูกแล้วพี่เปียเขาสอนให้เปียกพูดภาษาอังกฤษต้อนรับฉันความหมายมันไพเราะที่สุดแต่ฉันแกล้งหาว่าเปียกด่าเพื่อกระเซ้าพี่เปียเราเล่นฉันรู้พี่เปียเป็นคนสอนให้เปียกร้องอยู่แล้วพี่เปียสอนยังไงผมก็ร้องไปอย่างนั้นแล้วทำไมพี่เปียยังจะมาหยิกผมให้ขาเขียวไม่เป็นไรนะพี่เปียไม่กล้าหยิกเปียกหรอกถ้าเปียกไปร้องต่อหน้าพี่เปียว่า I want to kiss you darling อะไรนะฮะ I อะไรนะ I want to kiss you darling I want ยาวจังเลยคุณพี่ผมจำไม่ไหวอะยาวยังกับขบวนรถไฟด่วนทำไมภาษาทิเบตพูดลำบากชะมัดญาติเอางี้พอพี่เปียเขาจะหยิกเปียกรีบร้องว่าอย่าหยิกเปียกนะถ้าหยิกเปียกเปียกจะบอกคุณพี่แผนให้เอาจมูกมาเคี่ยนแก้มพี่เปีย อย่างนี้ก็ยังชั่วครับร้องเป็นภาษาไทยอย่างนี้พอจำได้อย่าหยิกเปียกนะ ถ้าหยิกเปียกเดี๋ยวเปียกมาบอกคุณพี่แผนเอาจมูกมาเคี่ยนแก้มพี่เปียด้วยนะ แค่นี้ผมจำได้เด็กน้อยท่องประโยคที่ถูกเสี้ยมสอนนั้นต่อมาอีก 2-3 เที่ยวเพื่อความแน่ใจว่าจะไม่พลาดครั้นแล้วม้า3คน4ก็ถึงบ้านไร่พระชลำ ที่นั่นคนทั้งหลายซึ่งรุดมาล่วงหน้าด้วยรถยนต์จากแม่สวยต่างมารอเขาอยู่พร้อมหน้าแล้วทั้งพ่อลูกเจ้าของไร่ทั้งคณะสาธารณสุขจังหวัดมีแพทย์ผู้ช่วยคนแบกหามคนรถทุกคนเพิ่งเสร็จจากอาหารกลางวันกำลังย่อยความแน่นท้องด้วยกาแฟร้อนๆและควันบุหรี่ฉุนๆ พระชลำร้องทักทายผู้มาใหม่ขึ้นก่อน ทำเวลาได้ไม่เลวเลยคุณแผนจากแม่สวยถึงที่นี่คุณใช้เวลา3 ชั่วโมง 15 นาทีคำล่าสิครับใต้เท้าคำล่ารู้จักทางลัดดีเหลือเกินเขาโยนเกียรติอันนั้นให้นายบ่าวชาวไทยหรือลำพังถ้าผมมาตามเส้นทางธรรมดาบ่าย 3เห็นยังมองไม่เจอฝุ่นกีบม้าเลย อาหารของพวกคุณจัดแจงไว้พร้อมแล้วหรือจะอาบน้ำอาบท่าสบายตัวเสียก่อนก็ยังได้เจ้าของบ้านไล่เชื้อเชิญคำล่ากับส้มไพรไม่ต้องเกรงใจกันนะนึกว่านี่เป็นบ้านหมู่เฮาก็แล้วกัน น้ำท่าอย่าอาบดีกว่านะแผลคำล่ากระซิบ รีบๆกินข้าวเดินทางเลยดีกว่าหมัวช้าช้าหมูหาบดอจะตายเพราะโลยหลายฉันก็คิดอย่างนั้นคำล่าแผนตอบด้วยความเข้าใจลึกซึ้งถึงความร้อนใจของหัวหน้าชาวเขาดอยนางแก้ว เราจะออกเดินทางจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วเขาก็ปล่อยม้าที่เหน็ดเหนื่อยมาจากแม่สวยทั้ง3ตัวให้มันออกไปกินหญ้ากินน้ำเพื่อสะสมกำลังวังชาสำหรับออกเดินทางไกลช่วงต่อไปตัวเขาพาไทยหรือชายหญิงทั้งคู่ตรงดิ่งไปยังโต๊ะอาหารโดยไม่สนใจต่อความเหนียวเหนอะจากฝุ่นและเหงื่อไคลที่พอกหนาอยู่ทั่วผิวกายและที่โต๊ะนั้นคนเสิร์ฟอาหารให้แก่เขาทั้ง3ก็คือชโลมเดชาและเด็กชายเปียกหรือเด็กชายชันชัยทั้งคู่ท่าทางราวกับบ่อยที่ได้รับการฝึกในเรื่องบริการลูกค้ามาแล้วเป็นอย่างดีตามภัตตาคารใหญ่ เชิญนั่งเจ้าค่ะลูกสาวเจ้าของบ้านไร่เอ่ยอย่างยิ้มแย้มพลางกราดยิ้มให้กับทุกๆคนไม่เพ่งเล็งยิ้มนั้นไปยังคนหนึ่งคนใดโดยเฉพาะ นี่ค่ะภาชนะอุ่นๆเชิญลูบหน้าลูบตาให้สะอาดเสียก่อนนะคะ แล้วหล่อนก็ยื่นถาดผ้าขนหนูอบไอน้ำอุ่นและพรมด้วยเออเดอคอโรนหอมฉุยส่งให้แผนเป็นคนแรกรัฐศาสตร์บัณฑิตใช้ผ้าขนหนูนั้นชำระความเกลอะกรังออกจากใบหน้าและช่วงแขนสองชาวไทยหรือมองดูการกระทำของเขาเป็นตัวอย่างครั้นแล้วจึงยอมปฏิบัติตามด้วยการลอกเลียนแบบอย่างเอาไปปฏิบัติให้เหมือนกันทุกประการจากนั้นแม่สาวจอมซนคนสวยกับเด็กน้อยจอมยุ่งก็ตักอาหารออกส่งแจกจ่ายคนทั้งสามนายเปียกอุตส่าห์โน้มตัวอย่างนอบน้อมจากหลังเก้าอี้ยื่นหน้ามากระซิบกระซาบกับแผน คาถาของคุณพี่สุดยอดที่สุดเลยครับพอผมพูดกับพี่เปียพี่เปียไม่กล้าหยิกขาผมจริงๆด้วย <laughs> เสียงกระซิบของนายเปียกดูเหมือนจะดังไปสักหน่อยจนพี่สาวเขาต้องร้องนั่นมันเรื่องอะไรต้องออกไปเพชรทูลเขาด้วยนายเปียก อย่าคาดคั้นเอาเหตุผลนายเปียกเลยแกมีสภาพเหมือนนกแก้วเท่านั้นแผนสอดตอบผมดีกว่าคุณจะยอมให้ผมเฆี่ยนคุณแบบนั้นเหรอ ขืนข่มเหงกันอย่างนั้นมีหวังเจอกำปั้นไม่มีรูเตือนให้รู้ก่อนเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกแม่สาวตอบอย่างลวดลายนักเลงและไม่เพียงเก่งแต่ปากเท่านั้นหล่อนยังออกท่าทางเอาหมัดลุ่นๆเวียงมาเฉียดคางนายแผนเล่นเสียอีกแต่อาการสับพยอกหยอกล้อของชโลมสร้างความเข้าใจผิดให้แก่ส้มไพรอย่างมหันต์อีสาวชาวดอยซึ่งใช้สายตาจับแนวอยู่กับชายที่มันจงรักเหมือนสุนัขเฝ้านายด้วยความภักดีตลอดเวลาทะลึ่งลุกพรวดทันทีนางไพรผลเข้าใส่ลูกสาวเจ้าของบ้านพร้อมคำรามออกมาเหมือนแม่เสือห่วงลูกอ่อนแผนกระชากร่างชโลมออกห่างเต็มแรงกรงเล็บอันคมกริบและแข็งกร้าวของสาวเลือดป่าจึงเฉียดลำคออันขาวผ่องของผู้ที่มันคิดว่าจะทำร้ายเทพเจ้าประจำใจมันอย่างหวุดหวิด แม่จอมซนผู้ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ในเหตุการณ์เหลือคาดฝันครั้งนี้ร้องด้วยความตกใจแรงผลักของแผนทำให้หล่อนซวนไปชนเก้าอี้ว่างตัวหนึ่งล้มลงขณะเดียวกันกับที่บัณฑิตหนุ่มพุ่งร่างเข้าสกัดกั้นการบุกของส้มไพรไว้ได้ทันท่วงที อุ๊ย ส้มไพรเขาจับไหล่ชาวไทยหรือสาวนั้นเขย่าเต็มแรงเรื่องอะไรกันนั่งลงนั่ง ประกาศสิทธิ์ของแผนคือคำสั่งของพระเจ้านางผู้มาจากดอยสูงทรุดกายลงนั่งอย่างว่าง่ายทันที อย่าลุกขึ้นมาอีก เขากำชับเราหันไปประคองชโลมซึ่งกำลังยันกายลุกขึ้นจากพื้นคุณเจ็บที่ไหนหรือเปล่า เด็กสาวสั่นศีรษะในตายังเตลิดด้วยแววตกตะลึงผมต้องขอโทษแทนส้มไพรแกแปลเจตนาคุณไม่ถูกแกไม่รู้หรอกว่าคุณล้อผมเล่นแกดันไปเข้าใจว่าคุณจะทำร้ายผมจริงๆ เปียไม่ถือเปียเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าแกรักแผนยังยอมถวายชีวิตให้เสียงหล่อนยังคล้ายเสียงคนละเมอในความหลับลึกเสียงเอะอะตึงตังทำให้พระชลัมเจ้าของบ้านที่นั่งคุยกับนายแพทย์เอี่ยมและพรรคพวกที่ระเบียงรู้สึกสะดุดหูท่านลุกตรงมาที่ห้องอาหารโดยส่งเสียงล่วงหน้ามาก่อน นั่นใครเล่นอะไรโคมครามกันนายเปียกทำลิงทำข้างอะไรอวดแขกเสียงตูมตามไปหมด แต่พอเจ้าของไร่โผล่เข้ามาในห้องอาหารท่านกลับพบเหตุการณ์เป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นสายตาพระชลัมพุ่งปราดไปที่ลูกสาวที่ยืนหันรีหันขวางอยู่กลางวง มันเรื่องอะไรกันแม่เปียดื้อหนูเองค่ะพ่อซุ่มซ่ามไปหน่อยเด็กสาวสลัดความตื่นเต้นในเหตุการณ์เมื่อกี้พ้นไปได้แล้วใช้ปฏิภาณแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างคล่องแคล่วหนูกับเปียกช่วยกันเสิร์ฟอาหารไม่ทราบเดินเงื้องายอีท่าไหนดันไปชนเก้าอี้ล้มเขาได้ เรามันชอบซุ่มซ่ามอย่างนี้เสมอเด็กอะไรเป็นผู้หญิงแท้ๆไม่ระวังกิริยามารยาทอย่างนี้เขาเรียกไม่มีสมบัติผู้ดีหนูต้องขอโทษค่ะพ่อทำท่าจะวิ่งเข้าไปกราบเอาละไม่ต้องมากราบมากราบฉันหรอกเวลานี้อย่าเพิ่งประจบท่านพ่อดุยังหมั่นไส้นิดๆนี่จัดแจงให้แขกเหรื่อเราทานกันอิ่มหนำหรือยังแผนรีบตอบแทนเรียบร้อยแล้วครับพวกผมเพิ่งทานเสร็จเดี๋ยวนี้เองดีแล้วคุณแผนผมเห็นว่าถ้าอย่างนั้นควรเร่งออกเดินทางกันเลยหนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลผมพร้อมแล้วครับ เพราะฉะนั้น15 นาทีต่อมาขบวนคาราวานม้าทั้งม้าที่คนขับขี่และม้าต่างบรรทุกเวชภัณฑ์อาหารน้ำท่าตลอดจนสัมภาระจำเป็นในการล่องป่าทั้งหลายก็เคลื่อนขบวนออกจากเวียงป่าเป้ามุ่งหน้าไต่ระดับขึ้นสู่ดอยนางแก้วทุกคนเต็มไปด้วยความสนุกสนานร่าเริงเพราะมันเพิ่งเป็นการเริ่มต้นกำลังวังชายังกระชุ่มกระชวยความยากลำบากในการเดินทางยังไม่มากระทบถูกความกระปี้กระเป๋าแต่ถ้าใครในขบวนนั้นจะใช้ความสังเกตสังกาสักหน่อยเขาจะลอบสังเกตเห็นได้ทันทีว่าสองสาวที่วิ่งม้าห้อมล้อมอยู่รอบตัวในแผนนั้นแต่ละคนมีท่าทีกินเหลี่ยมกินเชิงเป็นในอยู่บรรยากาศระหว่างอีสาวเลือดป่ากับแม่คนสวยเลือดผู้ดีกำลังตึงเครียดอย่างไว้ใจไม่ได้เลยว่าศึกเสน่หาจะระเบิดตุ่มขึ้นมาในวินาทีหนึ่งวินาทีใด